เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่วันนี้จะมาซื้อของกินก่อนไปเรียนนะคะทุกคน
วันนี้วันเสาร์นะยังมีเรียนเหรอ
ใช่ มีเรียนพิเศษ
มีเรียนพิเศษไปค่ะไปซื้อของกินค่ะเร็วๆนะคะ
อะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่อะไรก็ได้ค่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวกินอะไรคะวันนี้
อะไรก็ได้
กินอะไรก็ได้ไม่มีค่ะในเซเว่นไม่มีขาย เอาเล็ดไม่เอาแล้วนะลูกเธอบอกว่าเธออ้วนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ยังบ่นว่าอ้วนอยู่เลย ไม่เอาแล้วค่ะ ไม่เอาค่ะออมเล็ต
ไม่คือแค่จะเอาโอริโอโรแต่ดูมันมีเค้กด้วย
ไม่เอาแล้วลูกมันอ้วน
โอ๊ย
ตอนนี้ออมเล็ตน้ำหนักประมาณ42แล้วนะคะ
42อะไรมา ไม่ 42เลยเราเพิ่งไปวัดที่โรงเรียนมาเอง
อะไร เท่าไหร่ เท่าไหร่
41
3 3 37
37 เป็นไรดีดจังเลยตัวสั่นดิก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 เลยลูกเป็นอะไรคะ
ไม่จริง ไม่จริงหนูไม่เชื่อ 41จ้ะ
41จ้ะแล้วเธอล่ะ
30
30โอเคไปซื้อของกินดีกว่าเนาะเราจะได้รีบไปเรียนนะ
อยากกินเบอร์เกอร์อ่ะบ่นอยู่
เบอร์เกอร์เลยเหรอ
ใช่
เอาเบอร์เกอร์เหรอลูก
ใช่เนี่ย
เชเบตก็เอาเบอร์เกอร์เหรออันนี้เหรอมันแม่อุกลัวเปื้อนเสื้อทำไงอะ
ไม่อบเอาเหมือนชอบกินแบบกลางกลาง
ข้าวเหนียวเอาไหมข้าวเหนียวอะ กินข้าวเหนียวไหมมีคนบอกว่าอยากกินหมูปิ้งไม่ใช่เหรอ เอาไงดีเร็วๆเอาไงดี
อยากแล้วตอนนี้
ไม่อยากได้แบบนี้
อ่ะเอาค่ะไป
อีฟิ
42 บาทเลยนะ
หนูให้พี่เมย์ทำตามได้
เพราะอะไรเพราะอะไรคะ
เพราะว่า
เพราะว่าหนูไม่บ่นอยู่แล้ว
หนูทำไมนะ
หนูไม่บ่นอยู่แล้ว
ทำไมถึงไม่บ่นอ่ะ เป็นคนดี เป็นคนดีแล้วเหรอ
แล้วเพียงเด็กแต่ว่าเจ้าเด็กเขาอะไม่ให้หนูทำตามบ้างเลย
เออทำไมอะทำตามก็ไม่เป็นไรหรอกเธอเอ้ากินอะไรซื้ออะไรอีกไหมคะ
โอ๊ย ขนม
ไปค่ะไปค่ะได้ตังค์มาแล้วใช่ไหม
42 บาทเหลือตังค์อีกเท่าไหร่
แม่อูให้ตังค์มาแล้วคนละ100นะ
100 100รวมกันจะเป็นเท่าไหร่
เป็นเท่าไหร่ลูกไปหยิบมาเร็ว เอาเหมือนกันก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาเร็วๆค่ะเร็วๆ
กลายเป็น220
เอ้าแม่อูบอกว่าแม่อูจะซื้อให้เนี่ย
แม่อูจะซื้อให้แม่อูซื้ออีกแล้วเหรอ
แม่อูซื้อข้าวให้
อ่ะเร็วๆเร็วๆค่ะเร็วๆหยิบกันคนละหนึ่งอย่างเร็วแม่อูรีบค่ะ
แปลว่าเป็น200
ขอสองอย่างเพราะว่าของ
ใช่ไหม
ก็จะซื้อของลูกด้วย
โอ้โหออมเล็ต ไม่เอามันแพงเธอไม่กินแล้วกินแล้วกินอีกอ่ะ
อร่อยอ่ะเนี่ย
อยากกินอะไรซ้ำๆซากๆเดี๋ยวลูก
แล้วก็มีวิตามินด้วย
ไม่กินค่ะมันแพงดูราคาดิ30 กว่าบาทเนี่ย
ก็ใช้ตังค์แล้วไง
จะกินอะไรนักหนานั้นลูกก็ซื้อของลูกเองมั้งดิ ฮะ
งั้นมาซื้อลูกสองอย่าง
เออเธอก็เอาเงินไปกินที่
จะซื้อ
RNC ไง
ฟรีไหม
มาไม่ดู
ห่อละ5 บาทเอง
มาค่ะ
เออก็ห่อละ5ไงเธอก็เอาตังค์แบงค์ร้อยไป
มาดู
ไม่
อะไรคะ
มามันเหมือนกันแต่ว่าอันนี้10 บาทแต่ว่าอันนี้คือ2 บาททำไม
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่หรอกลูกเขาบอกว่าเยลลี่สปาเกตตี้สปาเกตโต้ นี่คนเอามาวางไว้ผิดลูกไปที่ LNC ไม่มีเหรอลูก
ซีไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอเฮ้ยอย่าลืมซื้อน้ำเอาเลยอย่าลืมซื้อน้ำด้วย
น้ำหนูน้ำเปล่าอยู่ในกระเป๋า
อย่าลืมเอาน้ำเปล่าน้ำเปล่าขวดนั้นลูกกินนานแล้วลูกต้องทิ้ง
กินโค้กเฮ้ยไม่ใช่
เอาไปเร็วๆค่ะ
เมื่อกี้เราเห็นโปรโมชั่นเลยอ่ะ
เอาจะกินก็รีบซื้อเร็วๆอ่ะเร็วๆค่ะ
2 แถม 1โอ้
เธอทำเวลาให้ม้าหน่อยลูก ทำเวลาหน่อยค่ะ ซื้อน้ำด้วยลูกไปเอาน้ำเปล่านะไป
ขอจะปกก่อน
กินน้ำเยอะๆที่โรงเรียนไม่มีเหรอลูก
ไม่ที่โรงเรียนเขาก็มีแจกแบบถ้วยน้ำอ่ะ
เอาเหรอแล้วเผื่อลูกอยากกินน้ำเย็นลูกจะได้กดไง
เอ้าอันนี้ก็น้ำเย็นไง
เอาน้ำเย็นเหมือนกันเหรอ
นี่น้ำร้อนกับน้ำเย็น
อ๋อเหรอ อ๋อแม่อุก็ไม่รู้นะว่าเขาทำยังไงกันเอาแล้วแต่ลูกเลยค่ะเร็วๆค่ะ บอกเร็วๆม้าบอกว่ารีบก็คือรีบโอเคไหม
โอ้เลือก
สรุปน้ำไม่ซื้อเนาะ อ่ะเร็วๆเอานั้นก็เอาเร็วๆลูกจะเอาอะไร
แม่อูไปถ่ายคลิปน้องขอเลย
ไม่ได้จะเอาที่ออมเล็ตก่อน เร็วๆค่ะ
มันขอเลือกก่อน
เอาวันนี้
เอาอันนี้ก็ได้
นี่ไงข้างล่างเนี่ยม้าบอกให้ซื้อข้างล่างน่ะ40 บาทเองลูก
40
เออ40 บาท 3ห่อ 40
แต่ว่าอันนี้ หนูอันนี้
น้องเฌอเบ็ทวางออมเล็ตให้น้อง1ห่อ
24
ไม่ ก็ใช้ตังค์ลูกไม่ใช่หรอ
ตังหมาม้าหมาม้าจะซื้อให้ ไปเอาไป2ห่อ
ไปจ่ายจากกัน
ไปจ่ายตังกัน
ไม่ซื้อน้ำหรอ
ซื้อน้ำไหมคะน้ำเปล่า
ไม่ต้องมามีให้ที่โรงเรียน
แล้วเผื่อกินในนะ
ก็ได้
ไม่เอาโค้ก
ไม่เอาโค้ก
โอเคไม่ซื้อ
เอาเดี๋ยวเอาน้ำไหม
น้ำเขามีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
เอาน้ำสีนี่
เขามีอยู่แล้วไม่ใช่หรอน้ำเย็นมากเลยเหมือนบ้านพวกเราอะ
ไม่เอาลูกโตแล้ว โตแล้วค่ะ
มา
เนาะตื่นได้ละลูก
มันมีน้ำอยู่ที่ โรงเรียนอยู่แล้วเราก็ไม่เป็นไรเราใช้ที่โรงเรียนก็ได้
โอเค
แต่ว่ากระติกน้ำที่หนูเอาไว้ที่กระเป๋าอ่ะ
ต้องเอาทิ้ง
มันเสียแล้ว
มันเสียแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
เพราะว่ามันตั้งแต่ อาทิตย์
2 อาทิตย์ที่แล้ว
นั้นแล้วอ่ะ ตอนที่เราอ่ะมาเรียนอีก
เออโอเคไปค่ะ
แล้วเราอ่ะ มันอยู่
จ่ายบินแล้วอยากกินอ่ะ
มาแล้วเหรอ นี่อันนี้หรือเปล่า
แม่อูมาอยู่
1 ชิ้น55
อุ้ย
แม่อูมันอยู่นานมากแล้วนะเราก็เลย
ใช่นี้เหรอไม่ใช่
ไม่อันนี้
ต้องเอาไปทิ้ง
ใช่แล้วก็ที่แม่อูบอกลูกอ่ะ
แม่อูเราไปจ่ายตังค์
ก็เนี่ยมันลดราคาปกติให้เป็นเฮ้ยเชอ
เอาไปจ่ายตังค์ เอาไปจ่าย
อ้าวดุกันอีกแล้ว แต่มันมีอีกรสหนึ่งอร่อยมาก
ก็โอริโอเนี่ยที่แมวบอกว่าอยากรู้จะเอารสนี้
เหลือเท่าไหร่
38 บาท
เลยลูกๆเอามือออกก่อนได้ไหมคะ แคนเบอรี่ดีมิล
ปกติอันนี้นี่ที่มันลดเนี่ย
อันไหนนี่
ก็แบบเดียวกันเนี่ย
ไหนมาดูก่อนอุ้ยหยิบให้หน่อยค่ะมันไม่ใช่รสโอริโอหรือเปล่าอ๋อโอริโอ
มาเร็ว
เร็วๆออมเล็ตเอาบินออกให้หน่อยข้างล่าง
บินไม่รู้อยู่ไหน
ใจเย็นๆใจเย็นๆไป
เฌอเบ็ท จะเอาของตัวเองคนเดียวไม่ได้นะคะ
ไปค่ะ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ออมเล็ตก็เฌอเบ็ทก็ได้ของกินเยอะแยะเลยนะ ไม่รู้ว่ามากินหรือว่าไปเรียนหรืออะไร เบอร์เกอร์ต้องให้พี่เขาเวฟก่อนนะ แล้วหนูรอแม่อูอยู่ที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวแม่อูมา โอเคไหมเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ แล้วก็รอเบอร์เกอร์ โอเคไหมคะ โอเค ปิดคลิปให้หน่อยค่ะเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทหาช่องทางในการ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฌอเบ็ทฟันนี่ค่ะบ๊ายบาย
จ่ายเงิน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ